สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับปาล์ม channel อีกแล้ว วันนี้ก็มาอยู่กับสล็อตโจ๊กเกอร์ครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับค่าย ฟีฟ่า หนึ่งหกแปดครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกม IMMROTALS อะไรนี่แหละครับผม โอ้ยชื่อก็เรียกยากจากครับผม โอ้ยวันนี้ก็มาปั่นมา สองพันครับผม ทุน สองพันบาทมา วันนี้ก็ มาลองครับ ไม่เคยเล่นสักทีครับ ชื่อยังชื่อเกมยังอ่านไม่ออกเลยครับพี่น้องมา วันนี้จัด bet เท่าไรดี ขอเลือกก่อนครับ มายี่สิบดีป่ะครับ หรือจะจัดแบบหนักๆไปเลย หรือจะค่อยไล่ไป เอาไล่ไปตาม step ก็ได้ครับพี่น้องมา จัดไป double เกลือไปหนึ่งที อืมเกลือไปสองที อือหือ ยังอีกยังไม่มาอีก อืมขยับ bet สักหน่อยครับผมโลมสักหน่อยครับ โล่เหมือนโล่ปลาครับผม แต่มันไม่ใช่ปลาหรอกครับ มันจะล่อเราครับผมโอ้มาไหมตัวสุดท้ายสวยครับผม โอ้โห สามตัวครับผมมา สิบสองครั้งยังไงครับผม เข้า free spin เฉยเลยครับผม วันนี้ จัดจานแน่ครับผม อืม ลุ้นใจแทบขาดแต่ไม่แตกครับผม ยังครับยังครับ ยังบ่มาอีกครับ
อืม
อืม
ดับเบิลเกลือ
มาหน่อย โอ้โหย อืมจีสวยครับผมสามร้อยยี่สิบครับ
เออ
อืมไปต่อครับ มาไหมไม่มาครับ ไปครับ ไม่มาอีกแล้วอือหือเสียเอาแค่นี้บ่เอ้าได้คิวไปครับ อีกสามร้อยหกสิบครับ อืมสวยครับผม ห้าร้อยยี่สิบครับ ตอนนี้
อืม
อืมไปอีกทีห้าร้อยยี่สิบแปดเข้าไปแล้วครับ
สวย
อืมเจ็ดร้อยโอ้โห
สวย
สองพัน
อีกที สวย
สี่โอ้โห อีกที
สวย
อืมช่วยครับผมเต็มเคียงครับพี่น้อง อือหือได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ได้ไป โอ้โห สี่พันครับผมสี่พันสองร้อยครับผม อีกทีเออช่วยครับผม
สวย
อือหืออีกทีอือได้บวกเพิ่มหมุนฟรีครับพี่น้องเออ
มาลุ้นกับเกมโทรศัพท์
อีก
เอา
สิบสามครั้งครับผมจัดไปจัดไป
สวย กินอีกรอบ
อืมไม่มาครับ อืมจีครับผมอืมเบาครับเบาอยู่ครับอืมสวยครับผมครึ่งหน้ากระดานครับผมอืมสวยครับผม ตาเตียกเบิดครับผมโอ้โห คิว อุ้ยผู้หญิงคิวคิวคิวมาหน่อยอืมบ่มาวะ มาจะเคลียร์เมีย โอ้โห บ่มาจริงๆครับผม โอ้โหได้ไปอีกเท่าไหร่ครับอือหือสามพันสามครับผมโอ้โห มาหนักจริงๆครับผมอือหือ อืมจีไปอีกที อือหือหมดครับไปต่อครับ โอ้จีอีกทีครับผมโอ้โห เครื่องจีนี่จีนี่มาแรงจริงครับผมอือหือเอาสวยครับผม เต็มเคียงพี่น้องโอ้เต็มหน้าไปอีกหนึ่งเทียโอ้โหผู้หญิงโอ้สวยครับผม โอ้โห มาหนักๆเน้นๆกันเลยครับผม มีแตกหมื่นแล้วครับผมบางนี้ครับผมโอ้โหปั่นยังไม่ผุดพอสามร้อยเลยครับ ทุนโอ้โห มาหนักอีหลีครับผมอือหือรัวจัดรัวจัดเอาอีกทีอือหือ อีกทีอือหือหมดครับไปต่อครับ อีโอ้โห ช่วยครับผม เหลือสามครั้งครับไป อืมเจอีกแล้ว อืมพระถังซัมจั๋งโอ้บ่แม่นติโอ้โหคิดว่าแต่พระถังซัมจั๋งครับผมเอาหาบ่นี่ <laughs> จัดไปครับผมหกร้อยก็เอาครับผม อือหือคิวครับผม จีโอ้โหไม่มาครับไปต่อครับ อือหือ ครั้งสุดท้ายมาไหมอืมได้ไปหนึ่งหมื่นครับผม หนึ่งหมื่นห้าร้อย เจ็ดสิบสองบาทครับผมโอ้ยพอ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 ครับผม ขอไปใส่เงินก่อนครับผมงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมนะครับ ค่ายฟีฟ่า หนึ่งหกแปดครับผมอยากให้เล่นเกมอะไรก็ลองเม้นมาครับกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมไปแล้วครับผม